สิ่งหนึ่งที่พวกเราจะทำก่อนขึ้นเวทีก็คือการบูมค่ะ และเชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้ต้องร้องไห้แน่นอน
ใช่
มันเป็นเหมือนการแบบปลดปล่อยแล้วพวกเราขึ้นเวทีไปแล้วเราแบบพร้อมกับทุกอย่างมากจริง ๆ แล้วหนูรู้สึกว่าการบูมเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากเลย ถ้าไม่ได้ทำมันจะรู้สึกแบบ
เหมือนขาดอะไรไป
เหมือนขาดอะไรบางอย่าง
คือพวกเราชอบแบบเช็ค feedback ค่ะแบบเวลาเราเต้นเสร็จแล้วก็จะแบบไปส่องว่าแบบเป็นยังไงบ้างแล้วคนชมเราเยอะมากเรารู้สึกแบบมีกำลังใจว่าเราเต้นพร้อมกันแบบขาพร้อมกันเหมือนเป็นรวมร่างเดียวกันเลย
กระดูก
เดียวกัน
กระดูก
เธอมองมาก็เหมือนว่าใจมันสั่น ผู้หญิงที่เธอ
CGM48 สวัสดีเจ้า
อย่ามั่นใจฉันเลยเธอ ผู้ใดชา
สนุกค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
เป็นการถ่ายแบบว่าครั้งแรกของพวกเรา
จัดเต็มมาก
เลย
นิดหน่อย
ใช่แอบเกร็ง
เหมือนแบบเป็นนางแบบอะไรเงี้ยปกนิตยสาร
ว้าวใช่
ใช่
เป็นครั้งแรกที่เราได้ถ่ายอะไรแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกสวยขึ้นมาเลยทันที
เธอและฉัน
ก็วง CGM48 นะคะ ก็เป็นวงน้องสาวนะคะ ของรุ่นพี่ BNK48 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวงที่ประจำอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็โลโก้ของพวกเรานะคะ สีประจำวงก็คือสีเขียวมิ้นท์ค่ะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ในภาคเหนือค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้ member 2คนจากฝั่งรุ่นพี่ BNK มาค่ะ ก็คือพี่อิสุตารีนะ แล้วก็พี่ออมค่ะ พี่รีนะจะเป็นพี่ไฮนินเนาะ และส่วนพี่ออมก็เป็น
กัปตันค่ะ ซึ่งพี่ลีนานี่ก็เป็นรุ่นพี่มาจาก AKB48 ที่เป็น original ของพวกเราเลยค่ะ
ขอเวลาให้ฉันสักหน่อย
แต่คนเลย
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะ ก็ตอนนั้นคือแบบว่าเริ่มรู้จักพี่ BNK48 ก็คือแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่ๆวงเนี้ยเขาแบบน่ารักสดใสแล้วคือเราก็คือชอบร้องชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัยนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบอยากเป็นไอดอลเหมือนพี่ๆ BNK48 มากค่ะก็เลยสนใจก็เลยลองมาสมัครดูค่ะ เพราะก็เป็นหนึ่งในความฝันของหนูที่แบบอยากเป็นไอดอลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนของหนูก็คล้ายๆพี่นาเลยค่ะ ก็รู้จักรุ่นพี่ BNK มาก่อนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบเต้นชอบร้องด้วย ตอนแรกแบบว่าอยากมาออดิชั่น BNK48 แต่ว่าพอเผอิญว่าแบบมี CGM พอดีก็เลยแบบว่าเฮ้ยมีที่เชียงใหม่ด้วยแล้วหนูก็เป็นคนเชียงใหม่ก็เลยแบบว่าสมัครเข้ามา
ของหนูนะคะคือตั้งแต่แรกค่ะต้องย้อนกลับไปเลยว่าคือหนูเป็นแฟนคลับ BNK48 อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วชอบร้องชอบเต้นชอบทำกิจกรรมในโรงเรียนค่ะ แล้วจริงๆ ความฝันหนูว่าคืออยากเป็น BNK48 แล้วก็อยากจะขึ้น stage กับคนที่หนูชอบแบบเป็นรุ่นพี่ แต่ว่าพอเหมือนมี CGM48 หนูก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ก็มาลองออดิชั่นดูแล้วพอได้หนูก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วยิ่งดีใจไปกว่าเดิมก็คือการที่ความฝันเราเป็นจริงก็คือได้ร่วมงานกับคนที่เราชอบค่ะ
ค่ะส่วนของหนูไม่ได้รู้จักหรือติดตามทางรุ่นพี่ BNK โดยตรงค่ะ ก็คือพี่สาวแบบบอกว่าเออเนี่ยลองมาออดิชั่นดูไหมแล้วก็ด้วยตอนนั้นคือแบบเราอยากแบ่งเบาภาระทั้งบ้านด้วยค่ะ แบบคิดว่าเออถ้าเราได้อันนี้เราก็เหมือนจะได้ทำงานไปด้วยได้หาตังค์ด้วยค่ะ
ส่วนของหนูนะคะ อันนี้เป็นพี่สาว อันนี้เป็นเพื่อนค่ะ ตอนแรกคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ BNK48 แบบบูมมาก ดังมากแล้ว เพื่อนหนูก็ติดตาม แล้วก็จะไปสมัครด้วยกัน แล้วหนูก็ติดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกในวง CGM48 ที่จริงหนูเคยสมัคร BNK48 ด้วยติดรอบ 300 คนนะคะแต่ตอนนั้นแบบน่าจะเด็กมาก แล้วก็แบบยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับด้านนี้มาก แต่ว่าส่วนตัวหนูก็ชอบแบบเกี่ยวกับด้านการบันเทิงแบบร้องเพลงเต้นอยู่แล้วด้วย
ส่วนตัวหนูก็รู้จักพี่ BNK48 มาอยู่แล้วค่ะของ48แต่ว่าเหมือนแบบหนูรู้สึกว่าพอหนูติดตามไอดอลอะไรเยอะๆใช่ไหมคะเหมือนเราได้รับความสุขกำลังใจจากเขามาเยอะแล้ว เราก็เลยอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราขึ้นมาอยู่ในจุดของการที่เราให้กำลังใจคนอื่นบ้างจะเป็นยังไงประมาณนี้ค่ะก็เลยอยากลองสมัครเข้ามา
หัวใจแทบจะหลุดออกมาเลย
รู้สึกตื่นเต้นมาก
แฟนคลับมารอเราเยอะมาก
สิ่งหนึ่งที่พวกเราจะทำก่อนขึ้นเวทีก็คือการบูมค่ะ และเชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้ต้องร้องไห้แน่นอน
ใช่
มันเป็นเหมือนการแบบปลดปล่อยแล้วพวกเราขึ้นเวทีไปแล้วเราแบบพร้อมกับทุกอย่างมากจริงๆ แล้วหนูรู้สึกว่าการบูมเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากเลย ถ้าไม่ได้ทำมันจะรู้สึกแบบ
เหมือนขาดอะไรไป
เออมันขาดอะไรบางอย่าง ใช่ มันเป็นการเรียกพลัง
การขึ้นเวทีมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อีกอย่างที่ชอบก็คือแบบว่าวันนั้นที่เราขึ้นเวทีคือพวกเราเต้นพร้อมกันมากแบบว่าที่เราซ้อมมาทั้งหมดก็คือแบบว่าภูมิใจมาก
พวกเราชอบแบบเช็ค feedback ค่ะ แบบเวลาเราเต้นเสร็จแล้วก็จะแบบไปส่องว่าแบบเป็นยังไงบ้างแล้วคนชมเราเยอะมากเรารู้สึกแบบมีกำลังใจ
ใช่
เราเต้นพร้อมกันแบบขาพร้อมกันเหมือนเป็นรวมร่างเดียวกันเลย
กระดูกใช่
เวลาเธอมองตาอย่าคิดอะไรมากมายฉันคงไม่ดี
ก็ในนี้ก็มีเซม
เซมบัสึทั้งหมด 1 2 3 4 คนค่ะ เพราะวันที่ประกาศเป็นวัน first performance ของพวกเราค่ะ ก็แบบนึกว่าจะเต้นเสร็จปุ๊บ โอเค เดี๋ยวไปกินต่ออะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือมี announcement มาโอ้โหลุ้นกันมากค่ะ แต่แบบเหมือนพวกเราแบบคือในใจลึกๆก็คงมีหวังแหละ แต่เหมือนพวกเราก็คอยให้กำลังใจกันตลอดแบบอยู่ด้วยกันแบบเอ้ยเราต้องติดไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมาก
ใช่ แล้วยิ่งเป็นซิงเกิลแรกด้วยที่แบบ
ใช่
พวกเราไม่เคยเลยอะแบบถ่าย MV เอ้ยแบบ
ต้องทำหน้ายังไงต้องแบบท่อนนี้แล้วต้องร้องแล้วก็แบบทำหน้าอย่างนี้
ใช่
หากยังรอให้ฉันพบและเจอเส้นทางโหดร้ายยังไง ไม่ยอมแพ้เพราะความรักนั้นมีความหมายกลั่นเป็นหยดน้ำที่ยังพอและเอ่อล้นออกมา นี่แหละความสุขที่มีค่ามากมายเกินสิ่งใด น้ำผลไม้นี้ฉันให้เธอเมลอนจู
ด้วยความแบบมันเหมือนจากเชียงใหม่ 106 ใช่ไหมคะ เป็นการเปิดตัวว่าเออเนี่ยเราเป็นวงจากภาคเหนือนะ แต่พอเมลอนจูสคือเราอยากให้ทุกคนสนุกสนานไปด้วยกันกับพวกเราอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นเพลงที่เอาไว้เหมือนเชียร์ ถ้ามีคอนเสิร์ตก็จะน่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่นา เวลาที่ดวงอาทิตย์ใกล้เข้ามาความรักเป็นเมลอนจูสองละเอียดในการฟังทุ่มเทและพยายามจนทำให้ได้ รักและเป็นเมลอนจูสเป็นทุกๆสิ่งภายในใจความรักชุ่มฉ่ำเพียงไรมันก็ไม่ได้ น้ำผลไม้นี้ฉันให้เธอเมลอนจูส ที่ตรงนี้เธอรู้ไหมมีความปลื้ม
รู้สึกว่าเป็นเพลงที่สนุกที่สุดเลย
ใช่แล้วก็แบบกระโดดเยอะมาก
แล้วแฟนคลับก็มีส่วนร่วม
ก็รู้สึกดีใจเนาะที่มันเหมือนแบบด้วยความที่เราเป็นภาคเหนือเราก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนรู้ว่าเออเนี่ยภาคเหนือเป็นยังไงวัฒนธรรมล้านนาเป็นยังไง ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบเวลามีคนชมว่าอุ้ยเพลงแบบเป็นเพลง original song ที่เป็น J-pop แล้วก็ผสมความล้านนาเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ท่ามกลางสายฝน กับผู้คนมากมาย และตัวฉันไม่ต่าง ก็ธรรมดาเหมือนทุกอย่าง ความจริงและฝัน ยังคู่เคียงกันไป อยู่ที่หัวใจ
แล้วเพลงมาลิก็เป็นเพลงที่แบบทำให้พวกเราได้โอกาสเข้ามาเยอะมากๆเลยแล้วก็หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำให้คนข้างนอกนี่รู้จักเรามากยิ่งขึ้นแบบไปไหนก็แบบเฮ้ย CGM48 ก็ต้องแบบมาลิอะไรอย่างเงี้ย
แค่ได้พบเธอบนทางไปโรงเรีย
ก็จะมีอีกเพลงหนึ่ง
มาลิเป็นเพลงมาลีค่ะ เป็นเวอร์ชันspecial version ค่ะ เป็นการที่พวกเรา CGM48 ทั้ง 25 คนร้องเพลงประสานเสียงร่วมกันค่ะ ใช่ เป็น a cappella ค่ะ
ชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วนะ มันยากแต่มันยากว่าอย่าใด อดเอานะแหมน้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อเฮียนหั และเข้าใจ สักกรรมจะผ่านไป บางมันสักเต้าใดแค่รอ มาลีคอยส่งกลิ่นหอมนะ ตรงนี้นะ
ในอัลบั้มของพวกเรามันจะรวมซิงเกิลทั้ง 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ รวมกันแล้วก็มีเพลงหลัก main song เป็นเพลง AEN Pressure ค่ะ ก็จะมีรวมทั้งหมดของ CGM48 ตอนนี้เลยค่ะ
พี่เชอปรางค่ะ เพราะว่าหนูโดนพี่เชอตกจากเพลงคุกกี้เพลงทางก็คือเหมือนตอนนั้นอะเล่น Facebook อยู่แล้วเห็นมีคนแชร์รูปพี่เชอที่ใส่ชุดเต็มเพลงคุกกี้แบบน่ารักมากแล้วคนแชร์กันเยอะมากหนูก็แบบเอ๊ะคนนี้ใครนะก็เลยไปส่องส่องส่องอะไรอย่างเงี้ยโดนตกมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
หนูก็ความจริงชอบหลายคนค่ะเจอตัวจริงน่ารักทุกคนเลยค่ะ ก็ถ้ามีตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ริวกับรุ่นพี่ออน
ส่วนของไควานนะคะ แน่นอนทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็คือพี่แก้ว BNK48 ค่ะ ก็เหตุผลที่ชอบเพราะว่าเหมือนครั้งแรกที่รู้สึกสะดุดตาเลยคือตอนที่พี่แก้วเล่นเปียโนค่ะ แล้วแบบเวลาที่พี่เขาอยู่บนเปียโนมันแบบมีเสน่ห์มากๆจริง ๆ มันทำให้เราแบบรู้สึกแบบโอ้ยหลงผู้หญิงคนนี้จังเลย ใช่ค่ะแล้วก็เลยแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตาม BNK48 เลยค่ะ
ส่วนของหนูด้วยความที่ส่วนตัวไม่ได้ตามวงรุ่นพี่BNK มาก่อนเลยก็ตอนนั้นก็เลื่อนเลื่อนดูแล้วก็ไปตกกับMV หนึ่งของพี่ผักขมค่ะแล้วตอนนั้นก็อู้
ใจผม
ความรู้สึกค่ะก็เป็นรอยยิ้มของพี่ผักขมที่โดนตกมาค่ะ
ส่วนหนูก็ชอบพี่จีจี้ค่ะ ตอนนี้ก็ชอบ เพราะว่าพี่เขาดูเป็นคนแบบตลกโบ๊ะบ๊ะดีหนูชอบคนตลกค่ะ
นี่ก็ตลก
ใช่
ก็เป็นคนตลก
ใช่เรารู้สึกว่าเวลาคุยกับพี่เขาพี่เขาแบบเหมือนแบบ friendly ดีแล้วก็แบบตลกด้วยหนูชอบแล้วก็สวยด้วยค่ะ แล้วก็ชอบพี่ปันเพิ่มด้วยเพราะเขาแสนดีมาก หนูเจอเขาบ่อยมากค่ะ ช่วงหนึ่งแบบเวลาไปทำงานร่วมกันอะไรก็จะชอบไปขอถ่ายรูปกับพี่ปันแล้วพี่ปันก็จะแบบว่า เอ๊ะพี่ปันหล่ออ่ะ
ค่ะสำหรับหนูค่ะหนูตั้งแต่แรกเลยคือหนูคามิโยชิพี่เจนนิสค่ะ แต่ว่าพอมาเจอพี่BNK เยอะขึ้นหนูก็เริ่มโดนพี่ปันตกเหมือนกัน
มาเข้าดงอยู่กัน
แต่พี่ปันน่ารักมากแล้วเวลาเจอกันพี่ปันแบบ ไม่รู้จะอธิบายอะไรแต่รู้แค่ว่าแบบชอบพี่ปันมากอะแบบ
ชอบหยอดพวกเรา
เขาก็น่ารักอะรู้สึกเหมือนแบบอยู่กับแม่รู้สึกอยู่กับพี่สาวที่อบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึก
ในทางที่ฉันเคยคว้าลอยบนฟ้าไกล
ก็ตอนนี้นะคะที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ก็จะเป็น 48 Thailand Game Caster ค่ะ ที่พวกเราได้มีโอกาสนะคะ ทั้งBNK48 แล้วก็ CGM48 ค่ะ ได้มาร่วมในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมในการ cast เกมต่างๆ ตามที่พวกเราถนัดนะคะ ก็เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ที่ได้มา cast เกม ได้วอร์มมือก่อน
มันมาก
ก็รู้สึกว่าสนุกมากแบบเราได้เล่นเราได้ปลดปล่อยอีกด้านหนึ่งของตัวเรา โอ้โหตีเลย ใช่ค่ะ
เรายังมีอันนี้ด้วยนี่เพราะว่าเราเพิ่งเปิด pre-order อัลบั้ม
ใช่แล้ว
เราก็จะมีกิจกรรม two shot ค่ะ ซึ่งพิเศษมากเพราะเป็น two shot เซลฟี่นั่นเองสามารถเซลฟี่เองได้เลยแบบสมมติว่ามันจะมีที่กั้นใช่ไหมคะ แล้วก็สมมติ
เดี๋ยวพี่เป็นแฟนคลับ
โอเคหนูเป็น member ก็จะแบบให้เขาแบบสวัสดีค่ะมีที่กั้นนะคะแล้วก็ มีได้เลย
ก็ใช้กล้องเซลฟี่
ปกติเราจะต้องแบบมี
มีโต๊ะ
ถ่ายให้
มีโต๊ะแล้วมีคนถ่ายให้
แต่นี้เราก็กด
มีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นค่ะ
สามารถดูมุมตัวเองสวยหล่อได้
ใช่
มี
สวยทุกมุม
เมียวเมียว
แล้วก็พวกเราก็มี Cat Idol นะคะ by CGM48 นะคะ ก็จะเป็นเหล่าน้องแมวของเรานั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 6 ตัวค่ะ ก็คือ Hero Lucifer คิราคิระ
Princess คานามิ
คานาเมะหอมนวล
ค่ะ ก็สามารถไปติดตามน้องๆได้นะคะ แค่ search ชื่อน้องแล้วก็พิมพ์ว่า .cgm48 official ค่ะ
และพรุ่งนี้เป็นอย่างไร
ค่ะสำหรับใครที่คิดถึงพวกเรานะคะ ก็พวกเรานะคะก็จะมี I am 48 application นะคะ ก็ใครสนใจอยากจะมาดูไลฟ์แบบว่าชีวิตไลฟ์สไตล์ของพวกเราก็สามารถไปติดตามได้นะคะ หรือว่าอยากจะมาดูพวกเราเล่นเกมหรือพูดคุยกันเนี่ย ก็สามารถไปดูไลฟ์ได้ใน Facebook ของเพจ CGM48 Official ค่ะ
ฝาก MV เพลง AN Pressure ของพวกเราด้วยนะคะ
pre-order สินค้า
ของเจของเจ
อ๋อ
MV
โอเคโอเค
ฝากปั่นวิว AN Pressure ของพวกเรา CGM48 นะคะ ที่ YouTube CGM48 ค่ะ แล้วก็ช่วยรักพวกเราให้มาก ๆ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับพวกเรา CGM48 นะคะ ตอนนี้พวกเรามี merchandise มากมายเลยค่ะ ทั้งแบบพวกน้ำหอมหรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ใครที่อยาก pre-order ก็สามารถไป pre-order กันได้ รวมถึงอัลบั้ม first อัลบั้มของพวกเราด้วยนะคะ AN Pressure อย่าลืมไป pre-order กันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มีมันไปพอเธอมองตาก็เหมือนดังกับ pressure พอเธอมองมาไม่คุ้นเคยเลยทำไง เวลาเธอมองตาอย่าคิดอะไรมากมายฉันคงไม่ดี
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
ให้ฉันสักหน่อย